เปิดตัวแล้วที่อินเดีย vivo Y21e ใช้ชิป Snapdragon 680 รุ่นใหม่ พร้อมฟีเจอร์เพิ่ม RAM ให้แบต 5,000 mAh มีชาร์จไว พร้อมบอดี้บางสุดพรีเมียม สวัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ วันนี้ผมก็มีโค้ดส่วนลดจาก Shopee มาแจกนะครับสำหรับคนที่ช็อปผ่านแอปเท่านั้นนะครับ สนใจอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของ vivo Y21e ว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากตระกูล Y Series เผยออกมาแล้วนะครับ ล่าสุดทาง vivo ประเทศอินเดีย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น vivo Y21e อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดย vivo Y21e มีจุดเด่นที่การดีไซน์ตัวเครื่องบางเพียง 8.0 มิลลิเมตรพร้อมฝาหลังดีไซน์สวยสะดุดตา ในตัวเลือกสี Diamond Glow กับลวดลายคล้ายเพชร มีหน้าจอไร้ขอบแบบ Halo Full View Display ขนาด 6.51 นิ้ว คมชัดระดับ HD+ ใช้ชิปประมวลผล 4G รุ่นใหม่จากทาง Qualcomm อย่าง Snapdragon 680 ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรมระดับ 6 นาโนเมตร รองรับเทคโนโลยี Multi Turbo 5.0 ให้แรมที่3 กิก พร้อมเทคโนโลยี Extended RAM เพิ่มอีก 0.5 กิก และ ROM 64 กิก บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย FunTouch OS 12 ให้กล้องหลังคู่ AI Dual Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล และกล้อง Super Macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีระบบ2สีคือ Diamond Glow และ Midnight Blue ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 18 วัตต์ fast charge อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน vivo Y21e มีราคาอยู่ที่ 12,990 รูปี หรือประมาณ 5,800 บาทครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ